โอ้ยเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
เดือดเพชรได้ยังปะเนี่ยแล้วเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ปะนี่ละแล้วจะได้ได้นี่ฮะ
โอ้ยมาเป็น พ่อใหญ่รุ่น
เป็นอิหยัง
เอาเบิดล่ะเดะเดี๋ยวนี้นะ
เอา มันเป็นอิหยังล่ะ
จักว่าอั่น เข้าโรงบาล
โอ้เคยได้ยินอยู่อันนี้เราเป็นอัน อันที่ที่เราหันกาเห็นกันอยู่ได้ล่ะขี่รถไกลไปไกลมาแล้วก็ห้องเสียกันอยู่ โอ้เราเสียแล้ววะติ
เสียล่ะจ้า
ว้าย เป็นจะได้แล้วคนเฮาเนาะ เกิดมาก็มีเท่านั้นแหม พบเจอผูกพัน เซิงกัน แล้วก็จากลาก็มีเท่านั้นตัว ก็แม่นตัว มีหยังอีกสั่นคนนั่น บักดาม ก็น่าสบายเถอะบักอันนี้ฮะ โอ้
เอาพ่อใหญ่ให้หน่อเจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยนั่งเล่น ไปยังหน่อยนี่
โอ้ย่างมาอั่นว่าสิไปตลาดจ้า
หมอได้ยังกินแรงล่ะ
จังว่าสิไปหาเลาะเบิ่งจักคราวก่อนมันสิมีอีหยังเป็นตาแซ่บซั่นดอก
โอ้ที่บ้านเขาบ่มีหยังแล้วแต่ว่าเขามาแล้วมาแล้วมีซีดีอยู่นี่แต่หมาบักดำเลยเหรอแต่ว่า อันยอกไปยอกมาแล้วอิจฉามันจังวะ
เอ้าเจ้าอีสานมันเฮ็ดหยังหั่นพ่อใหญ่
เอา เมียมันบ่เคยด่ามันจะเทื่อได้น่ะ เมียมันบ่เคยจมให้มันจักเทื่อได้เห็นบ่หมาบักดำเห็นบ่มันสบายแท้
โอ้ย อิจฉาฮอดหมาเนาะ
เอา ยากปานใดบ่มีเงินมีคำเจ้าบักจักบาทมันก็ยังอยู่ได้เนาะ มันไปเฮ็ดหารอเดี๋ยวทั้งทั้งนอกกลับมาเมียมันก็บ่จมเนี่ย แม่นบ่ซั่น ชีวิตมันน่ะ สนุกสุขสบายแท้
โอ้ยข้อยไปตลาดกันเด้อพ่อใหญ่
เออเออเออ เกี่ยวของยังระดับห้องบ่แรง
เอ้าออกมาแต่ไส
โอ้แม่ มาตาอั่นเฮือนนางทิพย์
ไปอีหยัง
ไปซ่องเมืองไปให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นเลิกกันกับผัวผัวเพิ่นน่ะมีกิ๊ก
เอา
แต่ว่านางทิพย์นี่เลางามงามเด้แม่
โอ้
หาเงินก็เก่ง เก่งเวียกเก่งงานแม่สีบ้านสีเรือน
อ๋อ
ซุอย่างเพียบพร้อม แต่ว่าผัวเลาก็ยังไปมีกิ๊กมีกักอยู่แหม
โอ้ยแม่สิบอกให้เด้ออ๋อม ผู้หญิงที่หยุดผู้ชายเจ้าชู้ได้นั่นมันบ่แม่นผู้หญิงที่ว่าสวยรวยหรือว่า perfect ไปทุกอย่าง
เอ้า แล้วเป็นผู้หญิงแบบใดล่ะแม่
ผู้หญิงที่มีค้อน
ผู้หญิงที่มีค้อน
เออ มึงเห็นบ่พ่อใหญ่มึงหั่น ลาบเท่าเท่าซุมื้อนี้ก็ย้อนค้อนนี่ล่ะ เว้าอิหยังมาบ่ถูกใจก็ ค้อนฟาดเอาค้อนฟาดเอา ลาบปานตอนแมว ยึกขึ้นมาบ่ได้ก็ค้อนใส่เอายึกขึ้นมาบ่ได้ก็ค้อนใส่เอา เป็นได
อืม พ่อ
หืม หั่นละ
อยู่ อยู่อิงติ่ง
อืมอย่าขาดค้อนผู้หญิง
โอ๊ยหิวข้าวล่ะ ไปกินข้าวกันเด้อแม่เด้อ
อืมอืมอืม
จั่งสิมาเล่นนำใหม่ดอก
อืม